เกษตรอารมณ์ดีเกษตรวันหยุดหรือว่าเกษตรก่อนทำงานครับผม จะพามาชมโอ้จะพามาชม <laughs> นี่แหละครับเกษตรอารมณ์ดีของแท้ พามาชมต้นมันสาคูหรือว่ามันสาคูเผือกสาคูจีนนะครับอันนี้ปลูกได้ ยังไม่ถึงปีนะครับ อันนี้ผมปลูกได้ยังไม่ถึงปีครับบำรุงดินดีๆนะครับปลูกจาก ต้นเดียวนะครับแขนงเดียวนะครับก็จะมาให้ชมว่า ผมปลูกช่วงฝนพอดีแล้วก็หมดฝนหน้าแล้งพอดีครับสามารถขยายพันธุ์ได้ครับอันนี้ก็คือขึ้นหัวแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นหัวเพิ่นนะครับเด้อเป็นหัวแล้วก็มีแขนงเล็กๆออกมาช่วงนี้เราไปขยายพันธุ์ได้ครับแล้วก็เอาไป ทำเป็นไปต้มไป ทำเป็นของหวานก็ได้ครับผมว่า วันนี้ผมก็จะมาขุดอีกกอหนึ่งเด้อครับเด้อ จะมาขุดอีกกอหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับหัวใหญ่ๆเด้อครับเด้อ เขาจะเวลา ขึ้นหัวเขาจะขึ้นหัวออกมาข้างบนนะครับเนาะเป็นหัวสีชมพูสวยงามเลยครับเด้อ เพิ่นจะไม่มีเส้นนะครับ <laughs> เส้นจะไม่เหมือนสาคูสีขาวยาวๆเนาะครับเนาะ สาคูสีขาวยาวๆจะเป็นเส้นเนาะครับเนาะเวลาเรากินจะเคี้ยวติดฟันติดแข้วเนาะครับเนาะ <coughs> อะไรคือแข้วครับ <laughs> แข้วคือฟันนะครับเด้อนี่แหละครับผมจะไม่เคลียร์เบิ้งครับอันนี้เป็นใบไม้ ดอกไม้ใบไม้เศษหญ้านะครับผมมากบให้เป็นความซุ่มซื่นความซุ่มซื่นครับ <laughs> มาอยู่ไทยเป็นจำนวนมากครับผมนี่แหละครับหัวนี่ครับสามารถไปขยายพันธุ์ได้ครับแล้วก็เอาไป นึ่งไปต้มเป็น ของหวาน ก็ได้ครับผมนี่ใส่แบบนี้นะครับเด้อ ถ้าหัวไหนแก่ๆเยอะเราก็ขยายพันธุ์ต่อครับสามารถปลูกกิ่งเดียวแขนงเดียวแล้วก็จะแตกกอใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับสวยๆงามครับหัวสีชมพูนะครับเด้อสีชมพูสวยงามครับกรอบนะครับ กรอบครับ ผมเคยต้มบริโภคต้ม <laughs> กินครั้งหนึ่งแล้วครับผม พอต้นเพิ่นได้อายุมากเพิ่นก็จะเหี่ยวเฉานะครับแล้วก็จะออก หน่อออกหัวใหม่ขึ้นมาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็เลยพามาชมซัดๆใกล้ๆไปเลยครับ <laughs> นี่นะครับหัวนี่ครับสวยงามนะครับกรอบนะครับเส้นใยก็จะมีครับแต่เราก็เคี้ยวได้สามารถเคี้ยวไปได้ครับ เป็น น้อยครับเส้นใยข้างในจะน้อยนะครับเป็น ไฟเบอร์ครับไฟเบอร์ <laughs> ระบบไฟเบอร์ครับย่อยสลายในลำไส้เขาดีนะครับเด้อนี่ครับหัวงามครับ ใหญ่ๆนั้นก็ได้นะครับต้นใหญ่ๆนั้นก็ได้ครับโคนใหญ่ๆนั้นก็เราไปขยายพันธุ์หรือว่าจะเอามา นึ่งไปต้มไปนึ่งอะไรก็ได้ครับผม ผมว่าทำทับทิมกรอบก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าผมเคยทำแล้วเขาไม่เปื่อยครับกรอบมีความกรอบแล้วก็มีความมันความหวานครับเคี้ยวเพลินครับ ทำน้ำกะทิราดเนี่ย แจ่มครับแซ่บหวานกรอบกรุบกรับกรุบกรับ <laughs> นี่แหละครับสีสัน สองกอใหญ่ๆครับบุ้ยสองกอเพิ่นว่ากอกะกอโลจะอัคระไหล <laughs> เกษตรอารมณ์ดีรำคาญนะครับเด้อผมอามซังก็จะประมาณนี้ครับ คนชอบทำสวนนะครับเนาะ ผมจะไปขุดอยู่ด้านหลังนะครับ ต้นที่แบบว่าหน้าแล้งเขาจะแห้งเฉานะครับเพราะว่าต้นทางนู้นคือไกลน้ำนะครับนี่คือใกล้ๆน้ำครับก็จะลดตลอดแล้วเขาก็จะออกหน่อใหม่มาเรื่อยๆครับหน่อแก่ก็จะเหี่ยวเฉาลงไปครับดอกสวยงามนะครับดอกสีแดงหรือว่าออกสีส้มสีอะไรสวยงามครับเหมือนดอกพุทธรักษาครับสวยงามครับนี่ครับก่อใหญ่ๆเลยครับดอกสวยๆงามๆครับผม ไปครับ ไปส้มชุดที่ผมขุดมานะครับอันนี้กอด้านหลังครับเพิ่นเหี่ยวเฉาลงไปด้วยครับเด้อผมก็เลยขุดมาอันนี้ก็ไป สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับสามารถขยายพันธุ์ได้แต่รอบนี้ผมจะเอามาต้ม อาจจะต้ม ทำของหวานครับผสมผสานกับมันไปด้วยครับ ราดน้ำกะทิจักน้อย จะโอเคอยู่นะครับผม นี่แหละครับผมกำลังขยายพันธุ์อยู่ครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ <coughs> จังทักมาเลยครับเด้อ ชำใส่ถุงดำเยอะอยู่ครับปลูกง่ายครับปลูกง่ายหน้าแล้งก็ปลูกได้ครับหน้าแล้งเราปลูกแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอสม่ำเสมอ <laughs> โอ้ยขับรถเลี้ยวเข้ากรุงเทพกับว่าท่าน <laughs> ตกภาษาไทยนี่ครับสม่ำเสมอครับ จะสวยงามและก็จะออกหน่อตลอดครับถ้าเราไม่รดน้ำหน้าแล้งเขาเหี่ยวเฉาลงไปก็ให้หัวเขาอยู่ตรงนั้นเลยครับเดี๋ยวโดนฝนมาเพิ่นกะสิออกหน่อมาใหม่เลยครับเด้อขอบคุณครับที่มารับชมอาร์มซังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อาร์มซังนะครับเด้อ